ตำไทยมีไข่เค็มด้วยไหมโอเคได้เจ็ดสิบบาทบวกสามสิบด้วยครับ เจ็ดสิบบาทบวกสามสิบเนาะนะครับขอเรียกชื่ออ่าคุณประจักษ์
มาจากใส่ถุงกลับบ้านค่ะ
คุณ โอเคขอบคุณค่ะน่ารักเนาะมานานแล้วนะมาไกลด้วยไหมนี่
นครสวรรค์ค่ะ
โอเคนครสวรรค์เนาะนะครับตำไทยนะนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะเผ็ดน้อยนะนะครับ ไม่ตำถั่วนะทำถั่วไหม <laughs> พี่ไม่กินปลาร้า โอเคได้ <laughs> ได้ได้ครับพี่นะครับ สั่งข้าวโพดแล้วก็ ตบท้ายด้วยตำ ตำข้าวโพดอ่าตำถั่วโอเคได้ อ่ะคุณซ่อนกันเด้อนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทนะ หลายคนบูเบอรี่เรื่องการใส่แมสนะนะครับอันนี้เข้าใจเลยนะครับเพราะว่าการทำอาหารเนี่ยนะครับ สำคัญเลยนะครับเรื่อง
อืม
สุขลักษณะเนาะนะครับ
แต่ว่ามันเหนื่อยหายใจไม่ออก
แต่เราอธิบายไปตลอด
มันเหนื่อยหายใจไม่ออก
ก่อนที่เราจะมีดราม่าแบบนี้เราบอกตลอดว่าเราหายใจไม่ออกตรงนี้มันลมไม่ได้ด้วยนะครับต้องต้องเปลี่ยนแจ้งแฟนๆแล้วก็ทุกคนนะ
ใช่ เดี๋ยวพ่อค้าตายก่อน
คุยกับลูกค้าไม่ได้แค่นี้ก็จะตายแล้ว <laughs> จริงๆอยากถอดเสื้อตำเลยนะแต่มันเป็นคำว่าสาธารณะไงโดยเฉพาะตลาดเนี่ยมันไม่ได้ครับ
เออ
มีเด็กมีผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ ภาษาอีสานก็เอื้อนว่า รู้จักความนะครับรู้จักความนะเซ็กซี่ได้แต่พอขอบเขตนะครับโอ้นะครับ เชิญนะนะเชิญนะคะ <laughs> เชิญมาตำเองค่ะ <laughs> ชอบอกชอบใจเนาะเด็กๆเนาะนะครับ ตอนนี้ TikTok ก็หึมเลยนะครับคนเด่นคนดังอินฟูเนาะคนดังๆนะครับ cover ได้นะนะครับ cover ได้นะครับน่ารักดีนะครับ เดี๋ยวเข้าตามไปด่านะ <laughs> ตามไปคอมเมนต์นะนะครับเรื่อยๆเนาะนะครับ เดี๋ยวนี้คนหันมาสนใจเรื่อง ส้มตำเยอะเลยนะครับ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับนิดๆเนาะนะครับในส่วนของการ กระจายนะครับในส่วนของอาชีพ ส้มตำนะครับค้าขายเนาะนะครับ เดินสายพบสื่อเดี๋ยวพ่อค้าจะไปตลาด ตลาดเมืองทองต่อ <laughs> อยากไปต่างต่างจังหวัดอยู่ ไปหาแฟนๆนะ ไปขอโทษไปขอบคุณค่ะแม่ค้าเนาะนะครับไปแล้วตลาดไทยอีสาน ตลาดเทศบาล แล้วก็ตลาดเช้า วังวจักรเนาะ ทุ่งศรีห้อง คุณชอนน้ำตาลอาจจะละลายยากหน่อยนะ นะครับอย่าด่าพ่อค้านะ ถึงคิวไม่รอไม่ให้รอนานนะนะครับ พ่อค้าพยายามเร่งรีบให้นะ สวัสดีค่ะ ร้อนไหมพี่โจ
ไม่ร้อน
อยู่ยาวๆเลยไหมวันนี้
ใช่ใช่
โอเค วันนี้ชุดในตำนานนะ
ชุดในตำนานนะ
น้ำปลาร้ามีคนหยิบยื่นโอกาสเยอะเลย ยังเลยเพราะว่าเอาตรงนี้ก่อนค่ะ <laughs> เอาทีละอย่าง
เอาตรงนี้ให้รอดก่อน
งานแสดงงานนู่นงานนี่นะครับ เข้ามาเนาะนะครับ ขอโทษด้วยว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนเนาะให้โอกาสทักทายค่ะยี่สิบห้าคนดู <laughs> เป็นครั้งแรกเด้อนะครับ TikTok เด้อ หย่อนแฟนๆนี่แหละบอกว่าคือว่าอะไรใน TikTok ว่าท่าน อ่าตำไทยเนาะ มีไข่เค็มด้วยไหมคุณประจักษ์ ไม่เอาเนาะโอเคได้บางคนแพ้ไข่หรืออะไรเงี้ยบอกนะครับ ชูรสเนี่ยสำคัญเลยนะนะครับ แต่ชูรสไม่ทำให้ผมร่วงนะนะครับ มันยังมีอ่าประโยชน์อยู่ หลายคนบอกว่าบลูเบอรี่อีกแล้ว แทนที่จะตำตำตำไม่ต้องไปพูดกับพ่อค้า หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดหรอกพ่อค้ามัน
อืม อืม
เอาเป็นพ่อค้าแม่ขายมันก็ต้องพูด แต่ติดตรงที่ว่าเราไม่ใส่แมสไงแค่นั้น คุณบลูเบอรี่น้ำลายนู่นนี่นั่นเนาะนะครับ มองเป็นเรื่องสิ่งที่ดีๆดิ
ใช่
ก็บอกว่ามองมองไว้ก่อน
ตอนนี้ ลูกค้าหน้าร้านเยอะมากครับ
อ่ะครับ
เป็นร้อย
บางสิ่งบางอย่างไม่สามารถทำให้ได้เนาะนะครับเข้าใจนะครับในส่วนของ สื่อโซเชียลต่างๆนะครับ น้อมรับนะนะครับติวิจารณ์กันมาได้เนาะนะครับสิ่งที่พ่อค้าแย้งก็แย้งนะนะครับเพราะว่านี่แหละนะครับคำว่าสิทธิมนุษยชนที่เราต้องมีเนาะ คนมาด่าเราอยู่นิ่งๆไว้นะไม่ได้นะครับ <laughs> คนมีพ่อมีแม่เนาะนะครับอ่ะ ตำป่าคุณกีนะคะสวัสดีค่ะ อะไรนะ ได้อ่ะ เรื่องนี้พูดย้ำๆเสมอเลยนะครับเรื่องลิขสิทธิ์นะนะครับห้ามถ่ายนะคะ <laughs> อนุญาตนะคะนะครับทั้งภาพนิ่งนะครับแล้วก็วิดีโอนะนะครับว่าค้าอนุญาตนะนะครับพูดที่สาธารณะเลยนะครับแล้วก็คนที่ติดตามแล้วกันเนาะนะครับทำคอนเทนต์นะนะครับก็จะได้กระจายนะครับในส่วนของอ่าพื้นที่ของตลาดด้วยนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ให้คนมาเดินตลาด รถไฟเยอะๆนะนะครับอนุญาตนะคะ อนุญาตได้ขายนะคะนะครับขายเลยค่ะ แต่ตอนพ่อค้าโมโหงดนะคะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวภาพมันไม่ดีเนาะยิ่งภาพไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างภาพนะครับ ให้ดีนะ <laughs> จริงๆพ่อค้าไม่เปลี่ยนหรอกนะครับ แต่แค่ปรับนะครับในสิ่งที่นะครับ โดยเฉพาะอารมณ์นี่แหละนะครับ เราปรับได้แต่อย่าเปลี่ยนตัวเองเลยค่ะนะครับ ไม่สบายนะ ไม่สบายใจนะครับ ทำไปเถอะนะครับ เป็นตัวของตัวเองเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ ก้องศรัณย์ก็คือเก่าค่ะนะครับบ่มีกระแสบ่มีหยังนะครับ คือเก่านะครับไล่สวดสิบสิบก็ปีแล้วแม่ <laughs> ไม่มีคนดูก็เต้นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับ ขอบคุณค่ะ
แต่แต่จะเต้นช่วงช่วงค่ำๆหน่อยใช่ไหม
ว่าคำคำว่าเต้นค่ะมดมดแห้งพี่โจ
อ๋อ
<laughs> ช่วงนี้ไม่ได้มิมินิคอนเสิร์ตขอโทษด้วยนะ
อ๋อเมื่อก่อนเขามินิคอนเสิร์ต
เพราะว่าช่วงแซบดึกนะครับพ่อค้า
ช่วงนี้ช่วงนี้เขา จะงดงดมินิคอนเสิร์ตนะครับ
เมื่อวานนี้คนอ่าดีใจมากๆในในส่วนของการเปิดแก๊ปเนาะเพราะว่ารองรับไม่ได้ ช่วงนี้ก็ปิดแก๊ปรอรอสักครู่นะ อะไรให้มันลงตัวก่อนนะครับ เติมของแล้วของหมดเกลี้ยงคืนน้อย <laughs> จักสิเฮ็ดจังไดนั่งเฮ็ดกันบ้านเศร้าเมื่อยอยู่นี่แหละฮอดเศร้า จังสิเก็บร้านเก็บหยังนะครับนะโอเค คุณหยังตอบกันทอดเมื่อกี้ขอเก็บเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อไปคุณกิฟต์นะคะ คุณกิฟต์นะ เตรียมตัวด้วยนะคะ กระท้อนกวน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพราะว่ามันรู้สึก